นี่ไอ้รปภ
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
ฉันก็จะมาเซ็นสัญญากับบริษัทนี้
ทำให้ลูกค้าคนสำคัญของเราไม่พอใจได้ยังไง
โง่ เมื่อกี้แกไม่ได้คิดใช่ไหม
ผมบอกให้คุณต้อนรับเขาให้ดีเป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัทนั่นนี่คุณทำอะไร
สวัสดีครับ
เดี๋ยว ขยันดิ ทำงานขึงขังแบบนี้สิดี คุณไอซ์
ครับ
<laughs> พอดีว่า เดี๋ยวผมจะมีลูกค้าคนสำคัญนะวันนี้ <laughs> ก็จะมาเซ็นสัญญากับบริษัทเรานะ ยังไงผมก็ต้องขอฝากคุณเนี่ยต้อนรับเขาให้ดีด้วยนะ เป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัทเรานิดนึงนะ
ได้ครับ
<laughs>
ผมจะปฏิบัติหน้าที่ให้อย่างดีที่สุดนะครับ
ดีมากครับ
ธรรมดาไม่มีหมวกตะเบะไม่ได้นะครับ
โทษครับ งั้นฝากด้วยนะ
เชิญครับ สวัสดีครับ
นี่ไอ้รปภฉันจอดตรงไหนได้บ้างเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมาติดต่อเรื่องอะไรครับ
ฉันก็จะมาเซ็นสัญญากับบริษัทนี้สิรีบหาที่จอดให้ฉันเร็วๆเดี๋ยวไปสาย
อ๋อถ้างั้นจอดตรงนี้ได้เลยครับเลื่อนหน้าไปอีกนิดนึงครับ
บอกให้มันดีๆนะ
ครับ
อะไรของนายจะเสียงดังทำไมให้รปภ
คุณผู้หญิงเลื่อนรถทับเท้าผมครับ
ไม่บอกเดี๋ยวฉันเลื่อนให้ใหม่ อะไรอีกเราก็เลื่อนให้แล้วไง
ผู้หญิงเลื่อนไปข้างหน้าก็โดนเท้าผมอีกครับ
แล้วไม่พูดเหรอว่าให้ฉันถอยหลังอะ แค่นี้ก็ถอยให้ก็ได้
อ๋อ คุณผู้หญิง ไม่ต้องถอยแล้วครับแต่ผมจัดการเองครับ
นายจะเอายังไงของนายกันแน่เนี่ยฮะ อะไรของนายนักหนาเนี่ย นี่ให้ฉันขยับรถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังอยู่ได้นายรู้ไหมเลื่อนแต่ละทีอ่ะมันเปลืองน้ำมันขนาดไหนฮะ ยุคนี้น้ำมันก็แพงอยู่ด้วย
ครับผมขอโทษครับ
ทำไมแกแค่ฉันเหยียบเท้านิดๆหน่อยๆมันจะเป็นไรมากมายนักหนาฮะ เท้านายก็ดูจะแข็งแรงจะตายน่าจะเป็นไรหรอกมั้ง ดูสิรถฉัน เป็นรอยหมดหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย นี่ รอยนิดนึงเนี่ยเป็นเพราะนายทำใช่ไหมฮะ ถ้ารถของฉันเป็นรอยขึ้นมานะเงินเดือนทั้งเดือนของนายก็ไม่พอจ่ายหรอกนี่นายรู้เปล่าว่ารถฉันยี่ห้ออะไรฮะอ่านออกหรือเปล่าเนี่ย ซีวิกเลยนะยะ
ครับขอโทษครับ
แล้วนี่จะยืนเฉยอยู่ทำไมนักหนาล่ะฮะ ฉันต้องรีบเข้าไปเซ็นสัญญาไม่รู้เรื่องหรือไง
โอ้ครับเดี๋ยวเชิญคุณผู้หญิงด้านในเลยครับ
เดินนำไปสิแค่นี้ก็ต้องให้พูดด้วย เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม
ครับ
เนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้วฮะฉันจะต้องขึ้นไปเซ็นสัญญา แล้วถ้าฉันไปเซ็นสัญญาช้านะบริษัทฉันจะเสียชื่อเสียงขนาดไหนนายรู้บ้างไหมฮะ นายรู้ไหมว่ามือของฉันในการหยิบปากกามาจรดเซ็นสัญญามันมีมูลค่ามากกว่านายแค่ไหน
ผมขอโทษครับ ชั้น 4นะครับคุณผู้หญิง
อุ๊ย นี่นายเป็นบ้าอะไรเนี่ยนายมาผลักฉันใส่ลิฟต์ทำไมฮะ นี่นายแกล้งฉันเหรอนายกะจะเอาคืนที่ฉันทำนายเมื่อกี้ใช่ไหมฉันก็แค่ถอยรถเหยียบเท้าของนายแค่เนี้ยจะเป็นอะไรมากนะคะแต่นายมาผลักฉันใส่ลิฟต์แล้วชุดฉัน เลอะหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณผู้หญิง พอดีลิฟต์มันกำลังจะปิดอะครับผมกลัวลิฟต์มันจะหนีบคุณผู้หญิงครับผมก็เลยผลักคุณผู้หญิงเข้าไปก่อนนะครับ
แล้วปากนายไม่มีเหรอฮะทำไมไม่พูดบอกฉันดีๆล่ะฉันมีหู มาผลักฉันแบบเนี้ยนายจงใจจะแกล้งฉันใช่ไหมฮะถ้าฉันได้เซ็นสัญญาควบรวมกับบริษัทนี้เมื่อไหร่นะฉันไล่นายออกแน่ๆ
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ย
โอ้ยท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิ๊บ ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับคุณจิ๊บ
ก็คนของท่านประธานนะสิคะ ไม่รู้นี่ฝ่ายหัวหน้าเขาอบรมสั่งสอนกันมายังไง ถึงได้แบบโบกรถให้ฉันแย่มากเลยนะคะท่านประธานไม่หนำซ้ำยังเอาชุดมาพิงรถฉันอีกค่ะเมื่อกี้ไม่รู้ว่ารถฉันเป็นรอยขึ้นมาหรือเปล่าอะ รถฉันเสียหายขึ้นมา ไม่รู้จะทำยังไงแต่ทั้งนั้นไม่เท่าไหร่หรอกค่ะท่านประธานเพราะว่าฉันเป็นคนใจดีค่ะเป็นคนง่ายๆเลยไม่อยากเอาเรื่อง แต่ที่ฉันแบบรู้สึกรับไม่ได้เลยนะคะท่านประธานคือเมื่อกี้ฉันกำลังจะเดินเข้าลิฟต์แล้วจู่ๆเขาก็มาผลักฉันนะคะท่านประธาน ท่านประธานถ้าไม่เชื่อดิฉันน่ะเช็คกล้องวงจรปิดดูเลยก็ได้นะคะเขาผลักดิฉันจริงๆค่ะ ถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงอะคะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะท่านประธานท่านประธานต้องเอาเรื่องเขาเลยนะคะ
ผมไอ้ซื่อ
ครับท่านประธานครับ
ที่เขาพูดมาเป็นความจริงหรือเปล่า
โอ้มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่านประธาน
ไม่ใช่แล้วเขาจะพูดอย่างนั้นมาได้ยังไง ผมบอกให้คุณต้อนรับเขาให้ดี ต้อนรับเขาอย่างดีเป็นหน้าเป็นตาให้กับบริษัทแล้วนี่คุณทำอะไรทำให้ลูกค้าคนสำคัญของเราไม่พอใจได้ยังไงคุณรู้ไหม ว่าลูกค้าคนเนี้ย ความสำคัญกับบริษัทของเราขนาดไหน แล้วคุณยังทำให้เขารู้สึกแบบนี้ได้ยังไง แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเสียหายขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบยังไง แล้วนี่เขากำลังจะเซ็นสัญญากับเราอยู่แล้ว คุณชิปครับ
ค่ะ
ผมต้องกราบขออภัยคุณชิปเป็นอย่างสูงเลยนะครับเรื่องค่าเสียหายต่างๆถ้ารถคุณจิ๊บเกิด ความเสียหายขึ้นมาแล้วเราก็ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองนะครับ แล้วคุณไปผลักเขาขึ้นลิฟต์ได้ยังไง แล้วถ้าลิฟต์มันชนหัวเขาขึ้นมาล่ะหัวล่างข้างแตกขึ้นไปจะทำยังไงปกติเขาก็พิการอยู่แล้วไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
คุณไม่ต้องพูดแล้ว คุณจิ๊บครับ
ค่ะ
ยังไงความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมขอรับผิดชอบไว้เองนะครับถ้ารถเป็นรอยขึ้นมาเดี๋ยวผมจะหาอู่ที่ทำสีเคลือบสีที่ดีที่สุดจัดการให้เองนะครับไงต้องขอโทษจริงๆนะครับ
ว่าแต่เอารถไปเข้าอู่ทั้งทีอ่ะมันก็ต้องใช้เวลานานนะคะท่านประธาน คือฉันต้องใช้รถในการทำธุรกิจทุกวันนะคะ กลัวว่าจะเดินทางลำบาก
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เป็นยังไงครับ ทางบริษัทของเรามีรถอยู่ก็เหลืออยู่1คันนะครับเดี๋ยวเอาคุณชิปเอารถของบริษัทของเราไปใช้ก่อนได้เลยครับ
แต่ปกติจิ๊บขับแต่รถยุโรปอะค่ะถ้าเป็นรถธรรมดาจิ๊บขับไม่ได้อะค่ะไม่รู้ว่ารถของบริษัทท่านประธานจะเป็นรถอะไรอะ
คุณชิปขับรถอะไรอยู่ครับตอนนี้
ซีวิคค่ะซีวิก
จะเป็นของเยอรมันใช่ไหมครับ
No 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 เจแปนค่ะเจแปน
เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับทางบริษัทเราเนี่ยเหลือรถ อยู่แค่1คันนะครับอาจจะต้องรบกวนคุณจิ๊บจริงๆครับให้ทนใช้ไปก่อนตอนนี้มันเหลือแค่เฟอร์รารี่ครับ สีแดง ยังไง รบกวนคุณจิ๊บนิดนึงนะครับช่วยทนใช้ไปก่อนได้ไหมครับ
แค่เฟอร์รารี่เองเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ ไม่รู้จะกระด้างตูดหรือเปล่าอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจิ๊บจะทนใช้ไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
อ๋อยังไงขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ก็ไม่รู้ว่ารถจะซ่อมเสร็จเท่าไหร่เนาะอาจจะเป็นปีก็ ถือว่า กำลังจะร่วมธุรกิจกันยังไงเดี๋ยวจิ๊บจะทนใช้เองค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยผม ต้องขออภัยแล้วก็ผมมีความเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับผมจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับผม
เกิดอีกก็ได้ค่ะ
คุณไอ้
ครับท่านประธานครับ
ยังไม่ขอโทษเขาอีกเหรอ
แต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับท่านประธาน
คุณยังจะมาเถียงอีกเหรอ ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ขอโทษดีๆ
ขอโทษครับ
เอาละค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้เรื่องมันจบๆไปเถอะค่ะจิ๊บเนี่ยเป็นคนใจดีไม่ค่อยคิดเรื่องอะไรพวกนี้เยอะหรอกค่ะจิ๊บว่าเราขึ้นไปเซ็นสัญญากันดีกว่าค่ะเวลาเราเป็นเงินเป็นทองเดี๋ยวจิ๊บกดลิฟต์ให้ค่ะท่านประธาน
ครับ
เราจะต้องขึ้นไปชั้นไหนนะคะ
อ๋อชั้น4ครับ
ชั้น 4ท่านประธานเข้าเลยไหมคะ
เดี๋ยวค่อยเข้าก็ได้ครับผมว่าคุณจิ๊บปิดลิฟต์ก่อนดีกว่าครับ
โอเคค่ะงั้น ท่านประธานจะไปเข้าห้องน้ำกินน้ำปัสสาวะอะไรก่อนหรือเปล่าคะ
อ๋อผมไม่ดื่มน้ำปัสสาวะครับ
อ๋อค่ะแล้วหรือว่าจะเอาเอกสารลงมาให้จิ๊บเซ็นข้างล่างนี้โอ้ดีเหมือนกันค่ะรีบเซ็นจิ๊บจะได้รีบกลับเพราะเดี๋ยวต้องมีธุระไปเซ็นสัญญาต่ออีกหลายที่เลยค่ะ
อ๋อ ถ้างั้นคุณจิ๊บไปก่อนก็ได้นะครับไปเลยก็ได้ครับ
ไปเลยเหรอคะ
ครับ
ไม่ไปค่ะช่วงนี้ไม่ได้อยากเที่ยวงานเยอะมากเลยค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับหมายถึงว่าให้ไปทำธุระเลยก็ได้ครับ
อ้าวแล้วไม่ให้เซ็นสัญญาก่อนเหรอคะ
คือ ผมว่า บริษัทของเราคงตัดสินใจว่าจะไม่ร่วมงานกับบริษัทคุณจิ๊บอะครับ
อะไรนะคะ หมายความว่ายังไงนะคะเมื่อกี้
คุณจิ๊บครับอ่านปากผมชัดๆนะครับ กูไม่ร่วมงานกับมึง
<laughs> งั้นอ่านปากจิ๊บชัดๆนะคะ โง่ นี่แกบ้าหรือเปล่าฮะแกพูดอะไรออกมาเมื่อกี้แกไม่ได้คิดใช่ไหม แกนี่นะจะไม่ร่วมงานกับฉันแกรู้หรือเปล่าว่าบริษัทของฉันมันเป็นบริษัทใหญ่ขนาดไหน ถ้าวันนี้แกไม่ได้เซ็นสัญญาร่วมงานกับบริษัทฉันน่ะ สักวันแกจะต้องเสียใจ
<laughs> คุณจิ๊บครับ ผมก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่าบริษัทของคุณจิ๊บเนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำเป็นบริษัทที่ใหญ่โตยอดขายก็อันดับต้นๆของประเทศ ใครๆก็คงอยากจะร่วมงานด้วย ผมก็เป็นแค่บริษัทเล็กๆที่เพิ่งเจริญเติบโตขึ้นมาได้ไม่นาน แต่วันนี้การที่บริษัทของคุณเนี่ย ปล่อยให้คนที่มีทัศนคติเยี่ยงคุณ มาเป็นคนดีลงานแล้วก็ ผมว่าบริษัทคุณก็ไม่ได้มืออาชีพสักเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> ผม ไม่ร่วมงานดีกว่าครับเพราะไม่รู้อนาคตผมจะเป็นยังไง
นี่แก ด่าฉันเหรอกำลังด่าฉันอยู่ใช่ไหมคะไอ้ห้อย ประธานหน้า ได้ ถ้าแกไม่ร่วมงานกับฉันนะแกก็จะเสียใจ ยังมีบริษัทอีกมากมายที่รอให้ฉันไปเซ็นสัญญาอยู่ ฉันไม่ง้อบริษัทแกหรอก
ไอ้ เป็นไรมากไหมเนี่ยคุณ
เจ็บนิดหน่อยครับโดนรถเลื่อนทับ3 รอบครับ
เดี๋ยวคุณขึ้นไปคุยกับผมบนห้องแล้วกัน
อ๋อได้ครับ
เฮ้ย ลืมไปขาคุณเจ็บอยู่นี่วะไม่ต้อง อ่ะนั่ง
ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ก็เดี๋ยวคุณก็ไปหาหมอซะนะ ค่าใช้จ่ายก็มาเอาจากผม
เออไม่เป็นไรเลยครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับว่าแต่ การไม่เซ็นสัญญาครั้งนี้มันจะดีเหรอครับท่านประธาน ดีผมได้ยินพนักงานในบริษัทเราอะครับเขาพูดกันตลอดเลยว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้มันมีความหมายต่อบริษัทมากเลยครับที่จะทำให้บริษัทเนี่ยอยู่รอดและก็เติบโตได้ครับท่านประธาน ว่าการไม่เซ็นครั้งนี้มันจะ work เหรอครับท่านประธาน
คุณไอซ์ คุณรู้หรือเปล่าว่าบริษัทเราเนี่ยอยู่และเติบโตมาได้ทุกวันเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้ครับ
มันเป็นเพราะพวกคุณและพนักงานทุกคน ที่อยู่ที่นี่ ที่ทำให้บริษัทนี้อยู่รอดและเจริญเติบโต มันไม่สำคัญเลยว่าสัญญาครั้งนี้จะถูกเซ็นหรือไม่ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือ ผม ยังมีพนักงานทุกคน รวมถึงพวกคุณอยู่นะ
ท่านประธานครับจริงๆผมก็เป็นแค่รปภครับแล้วผมก็มีส่วน ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับผมก็เป็นสาเหตุของเรื่องนี้ครับ จริงๆแล้วผมขอรับผิดชอบด้วยการที่ผมลาออกก็ได้ครับไม่น่าจะไม่เซ็นสัญญาเลยครับท่านประธาน
โอ้ นี่คุณเอาอะไรคิด คุณคิดว่าเงินเดือนคุณแค่คนเดียวจะมาแบ่งเบาภาระบริษัทได้ การที่คุณลาออกไปบริษัทจะดีขึ้นงั้นเหรอ ผมดูกล้องวงจรปิดแล้ว ผมเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว คุณก็ทำหน้าที่ของคุณได้ดีที่สุดแล้ว ดังนั้น วันนี้คุณก็อยู่ทำหน้าที่ของคุณให้ดีต่อไป
ครับท่านประธาน
ใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยก็เล่นซะใหญ่เลยเนาะ ยังไงก็ อย่าลืมไปหาหมอ
ได้ครับท่านประธานครับ
ผมไปก่อนนะ
จะสโลว์ทำไมวะ กูก็โบกมือได้ปกติ จะหล่อต้องสโลว์ด้วยวะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็เป็น รปภเนี่ย ที่คือ3 รอบ